ตอนที่เฮามาตอนนั้นแม่วันอยู่นี่อยู่เลยเนาะ
อยู่
ที่มามื้อแรกนะครับ
เออก็อยู่
แม่น
นางเดียว
แต่ว่าเห็นแม่วันก่อนเนาะเพราะว่าเพิ่นนอนเพิ่นตื่นนะมานั่งเล่นอยู่ข้างนอก
เออ
มานั่งอยู่นี่
อยู่ที่ศาลา
ศาลานี่ที่อุ๋งอิ๋งที่ตำรวจมานั่งคุยนำนะนี่ศาลานี่
พอแล้วพอแล้ว
พ่อชิตะ ตอนมามื้อแรกมานั่งถ่ายอยู่นี่เลยนั่งอยู่คือโตนี่
เห็นอยู่
ไอ้บอลบ่ทันตื่นเนาะ
ก็หูสิเฮ็ดเป็นบ่ล่ะ
เฮ็ดหนังหน่อยนะ
ตื่นกล้องแล้ว
ตื่นเต้น
เห็นแต่แม่วันก่อนหมู่เนาะแม่วันเพิ่นอยู่นี่เนาะ ก็นั่งถ่ายอยู่นี่บอสเพิ่นก็บ่ทันตื่นไง ที่แรกจอดอยู่หั่นเด้
ทั้งตื่นเต้นทั้งสั่นอ่ะสิ
จอดอยู่หน้าประตูบ่กล้าเข้ามา เห็น รถหลายๆเนี่ยคนคือสิหลายๆนะ ตื่นบ่กล้าเข้ามาสะลออยู่โดนเติบ
ความรู้สึกพ่อเอก
ก็มานั่งอยู่นี่
แม่นแท้บ่ตีกูฝันบ่ตี
แม่นมานั่งอยู่นี่ โดนเติบ บอสก็ลุกมา มาคุยกันอยู่นี่ กินข้าวยังบ่ค่อยกล้าหยำนะเพิ่นไลฟ์สดไลฟ์หยังนี่ตื่นกล้องใหม่ๆใหม่ๆนะ <laughs> ตื่นกล้อง
มาบ่ได้หูทางกัน
วันนี้ใส่เสื้อคู่เด้
เห็นเขาถือกล้องมายูทูบเบอร์ถือมาสิร้อยยางเลยพอชิตะร้อยยางถ่าย
แม่วัน
ตื่น
ทุกมือได้ถือเองเลยเด้
เดี๋ยวนี้ทุกมือนี่ก็ได้ถือเอง แต่ก่อนก็ คอยหลบกล้อง
เอา นี่แม่วันไว้ แม่วันขายได้อยู่
ขายอยู่
มีบ่ไซส์ S กับไซส์ L
มี
เอาแน่ตรงตัว
ไปเบิ่งให้ก่อน มันคือจังเสียงมาเดียวว่าเป็นยังไง
มื้อนี้ท้องฟ้า สดใสครับ ไร้เมฆไร้ฝน
มอน เดี๋ยวจะดีกี่คอ เอาไปเลย ดูลอง
ดีบ่
ไอ้เป็นคนละดี
เอ้มานี่หยุดนะหยุดนะ
โอ้สิ
แค่นี้มนต์ดีตัวนี้
บ่มีหน่อยว่ามีใส่เอสได้มีใส่
บ่ให้คาบไปที่มือคาบบ่
เบิดเลยเลย
เอาไปเห็นไหมแล้ว
น้ำเจ๊กุ้ง
เอาคือบอกง่ายเลย
เอามา
เป็นอยู่น้ำสอบ
เอามาแล้ว
เป็นเอาไปน้ำหลายอยู่เด้ เดี๋ยวไปน้ำ
ถ้ามันพี่กุ้งกะเหลือใส่ไง
ไซส์ใหญ่
บ่
เห็นแกบอกอยู่ว่าถ้า
บอกง่ายแฮะ
ไซส์เล็กนะ